เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่โรงพยาบาลเลยได้เป็นที่สนใจและสร้างความสนใจให้กับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรงบประมาณของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ซึ่งได้เกิดความไม่เป็นธรรมในการจัดสรรงบประมาณให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ บุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลที่ร่วมกันออกมาชูป้ายเรียกร้องการปฏิรูปของสปสช.เพราะเหตุผลว่าสปสช.ได้จัดสรรงบประมาณให้กับโรงพยาบาลโดยใช้อัตราค่าน้ำหนักสัมพัทธ์ต่ำกว่าที่ตกลงไว้ทำให้หลายโรงพยาบาลได้รับงบประมาณลดลง แหล่งข่าวที่ได้เผยข่าวไปว่าบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลทั่วประเทศอยากจะเรียกร้องเพื่อขอความเป็นธรรมเรื่องการบริหารงบกองทุนและการดูแลประชาชนซึ่งเงินที่ได้รับมาเป็นเงินที่รวมเงินเดือนของบุคลากรจากการประกาศของสปสช.ว่าจะสนับสนุนในงบนี้แต่จริงๆแล้วเงินจำนวนนี้รวมไปเป็นเงินเดือนของบุคลากรและค่ารักษาประชาชนซึ่งเงินก้อนนี้ได้รวมกันมากว่า10 ปีแล้วแต่งบประมาณก็ไม่เคยขยับเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ทำให้การบริหารงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขมีภาระเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีค่าใช้จ่ายหรือราคายาและเวชภัณฑ์ทำให้โรงพยาบาลต้องเต็มที่กับคนไข้แต่งบประมาณก็เป็นปลายปิดที่เฉพาะคนไข้เท่านั้นทำให้โรงพยาบาลต้องเบิกงบประมาณเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่เมื่อเกินพันล้านเขาจะหารผลงานทั้งปีมาแล้ว เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายที่ลดลงบ้างในปัจจุบันก็ทำให้โรงพยาบาลต้องปฏิรูปให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ทำให้โรงพยาบาลต้องแบกไว้อย่างหนักและทำให้โรงพยาบาลติดลบทั่วประเทศมากขึ้นจนกลายเป็นเขตสุขภาพที่จนที่สุดในประเทศไทย บุคลากรที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลจึงอยากเรียกร้องให้มีการปฏิรูปที่ออกมาทันกับสถานการณ์ในปัจจุบันเพื่อให้มีการจัดสรรงบประมาณที่เป็นธรรมดังกล่าว ข่าวที่เกี่ยวข้อง การจัดสรรงบประมาณของสปสช.ที่ไม่เป็นธรรม การเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาล ปัญหาการบริหารงบประมาณของโรงพยาบาลในปัจจุบัน คุณคิดอย่างไรกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อการจัดสรรงบประมาณของสปสช.และการปฏิรูปที่ต้องการให้เกิดขึ้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับการบริหารงบประมาณของโรงพยาบาลในปัจจุบัน ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รับความรู้เพิ่มเติมด้วยนะครับคะ